เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าง่ายมากๆเลย อันนี้เป็นหมูซอยซอสนะครับ โหทุกคนสวยมาก แสงอาทิตย์ส่องพอดีเลยอ่ะแบบ เปลี่ยนท่า หนึ่ง สอง โอ้ทุกคน สวัสดีครับ
Hi everyone.
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปท่องเที่ยวที่ไหนกัน
We are going to Singapore.
ใช่แล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาเนาะ คือคนเยอะมาก
Yeah.
ต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่จะมาวันนี้ก็คือต้องรีบมาให้เร็วหน่อยนะครับ สักเผื่อเวลาสักสามชั่วโมงเนาะ
Definitely.
ใช่ ปกติเราจะเผื่อแค่สองชั่วโมงเนาะในวันธรรมดา แต่ว่าช่วงนี้เป็น holiday
สามไปเลยยาวๆสามครึ่งอ่ะสามครึ่งปะ
ใช่เพราะว่าแถว แถวตอนเช็คอินอะคือยาวมาก ถ้าเกิดว่าคนไม่มีกระเป๋าอะก็จะเร็วหน่อย นี่
นี่ก็คือ breakfast ของเราเขาหิวมาก
อันนี้คือระหว่างรอ
อีกแป๊บเดียวก็จะเข้า
ใช่
gate ละแป๊บเดียวจริงๆนะ ไม่น่าเชื่อเลยว่ามาตั้งแต่ตีสามกว่าเนาะ
ใช่ ใช่
นี่ก็หกโมงแล้วอะโอ้โหคนเยอะมาก
ถึงสนามบินตีสามแล้วก็ต่อแถวนู่นนี่นั่น เข้ามาในเนี้ย ถึงเนี้ยประมาณตีห้า
ตีห้ากว่าด้วยตีห้าหน่อย่ๆนี่ก็ตีห้าครึ่งละ
ทุกคน ใช โอเค นี่
สวัสดีค่ะ
ได้อะไรมากินบ้าง อันนี้ก็คือผู้ร่วมทริปของเรานะครับ
เย่เย่แมคโดนัลด์
<laughs> ตื่นกี่โมงวันนี้
ตีสี่ค่ะ ไอ้ยไม่ใช่สิตีสามค่ะเจอกันตีสี่แม่โทรไปปลุกค่ะ
<laughs> มาถึง นี่เราปกอย่าลืมเขาจะตรวจใบฉีดวัคซีนด้วยนะครับ
Yeah.
ให้แคปจอในหมอพร้อมมาให้ หมด
Don't forget about vaccine prescription.
ใช่แล้ว
อืม
ใช่แล้ว แล้วก็เรากำลังจะไปสิงคโปร์ก็อย่าลืมกรอก ไอ ซี เอ กันด้วยนะคะ เป็นใบผ่านตมของสิงคโปร์เนาะ ใช่ ให้เตรียมตัวไม่พร้อมเรียบร้อย พาไปเที่ยวกัน
ไปเจอที่สิงคโปร์
เจอกันที่สิงคโปร์ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ถึงแล้ว
เข้าง่ายมากๆเลยเนาะ ตอนนี้เราก็มาลงที่ Terminal โฟร์
ซังกีอืม
ใช่ Changi Airport Terminal โฟร์ นะคะ มา Air Asia เนาะ ก็ตอนเข้าอ่ะ มันจะมีช่อง automatic นะครับ แนะนำเลยว่าสะดวกแล้วก็เร็วมากนะครับ
เร็วเร็วเร็วมาก
แค่เอาพาสปอร์ตเนาะ แปะ แปะที่เครื่อง automatic อะครับ
เร็วกว่าเข้าประเทศไทยอีก
สแกนนิ้ว สแกนนิ้วเสร็จถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จเดินออกเลย
อ๋อจริงเร็วกว่าออก ไม่เวลาใครจะเข้าประเทศไทยอ่ะยังนี่ที่นี่เร็วกว่า
ใช่ ไม่มีคนถาม ไม่มีเจ้าหน้าที่ถามอะไรด้วย
แต่ต้องกรอก ไอ ซี เอ ไว้ก่อนเนาะใช่
ใช่ เราต้องกรอก ไอ ซี เอ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวพาไปเที่ยวข้างในกั้นต่อ
เย
หลังจากที่เรารับกระเป๋าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาต่อแถวขึ้น shuttle bus นะครับ ซึ่งรับส่งฟรีนะจาก Terminal สี่ ไปที่เอ่อห้าง Jewel นะครับ แล้วก็ Terminal หนึ่งนะครับ ก็คือลงที่เดียวกันเลย นั่งไปเพลินๆนะครับ ใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับ Jewel ก็อยู่ไม่ได้ไกลกันมากนะครับ นั่งรถมาไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ ก็เข้ามาก็จะมีน้ำตก Rain Vortex นะครับ แล้วก็มีต้นคริสต์มาสใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็แวะถ่ายลงถ่ายรูปกันก่อนนะ ไหนๆมาถึงแล้ว จะบอกว่าคนเยอะมาก แนะนำว่าให้เดินไปข้างๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตรงทางเข้าอ่ะ คนก็จะมารุมถ่ายรูปกันแต่ตรงทางเข้าไง อันนี้คือภายในด้านล่างของ Rain Vortex นะครับ สวยมากเลยอ่ะ โอ้ สวยมากเลยทุกคน เราเดินลงมาชั้นล่างเราก็เจอกับร้าน Songfa นะครับ ก็เลยแวะกินข้าวที่นี่กันนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหารกันแล้วนะครับ อยู่ร้าน Songfa นะ เมื่อกี้สั่งอะไรไปบ้าง
ไม่ทำไมทำเยอะมาก
สั่งเยอะ ที่นี่เขาก็จะให้เราแบบสแกนอะสแกนแล้วก็กดสั่งในมือถือได้เลยนะครับ ก็คือรอคิวแป๊บเดียว เมื่อกี้มีคิวอยู่ประมาณสี่ห้าคิวเนาะ
ใช่
เราก็ยืนรอแป๊บเดียวเองก็ได้คิวแล้ว แล้วก็กดสั่งอาหารระหว่างที่รอคิวเขาให้เราสั่งอาหารได้เลย ก็เชื่อว่าอาหารมันจะมาเสิร์ฟในเร็วๆนี้นะครับ อุ้ยมาแล้วอ่ะหุยโคตรเร็วเลย นี่นะครับ พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยอ่ะ เร็วมาก ทุกคนอาหารมาเร็วมาก นี่เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น spicy belly pork นะครับ แล้วก็ผัดผักผัดน้ำมันหอยนะครับ อร่อยมากเลยนะสองอันเนี้ยใครชอบทานรสจัดก็แนะนำให้สั่งเมนูนี้นะครับเขา refill น้ำซุปบักกุเตฟรีด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หมดเกลี้ยงเลย
น้ำซุปอร่อยมากตาหลุด ตาหลุดเลยเหรอตาหลุด
<laughs> อันนี้พูดจริงหรือจกตา
พูดจริงไม่มีจกค่ะกระเทยเท่ากับตอแหล
<laughs> มื้อนี้ก็หมดไปที่เห็นเมื่อกี้
แม่ขอกินโค้กหน่อย
ที่เราถ่ายรูปไปเมื่อกี้ก็หมดไปประมาณห้าสิบดอลเนาะห้าสิบเท่าไหร่
ไม่เกินเกินค่ะประมาณเจ็ดสิบดอล
ประมาณเจ็ดสิบดอลอ๋อเพราะเรามีน้ำอีกตอนแรกเราลืมสั่งน้ำ
เอาง่ายเลยเอาง่ายๆเลยนะ แจกแค่นะ
เจ็ดสิบ
คูณไปดิเจ็ดสิบคูณยี่สิบห้าจุดแปดอ่ะ
เจ็ดสิบดอลเท่าไหร่เท่าไหร่คูณกันคูณกัน
ยี่สิบห้าจุดแปดไอ้คุณรีวิวทำไม
เท่าไหร่นะ
พันแปดร้อย
อืม เอาเรื่องไหมเอาเรื่องไหม
ก็
ถ้วยละร้อยไปจบจบ
ส่วนอันเนี้ยเป็น spicy belly pork อะก็ให้เลยนะ ให้ความเผ็ดให้ความคงของนางสองร้อยป่ะ
อืม
ทั้งหมด
เฮ้ยแต่แต่อันเนี้ยอร่อย อร่อยที่สุดแล้ว
ให้สองร้อยห้าสิบอ่ะ
อันเนี้ยว่าอร่อยมาก
อันเนี้ยทั้งหมดอะ
มาแล้วอย่าลืมสั่งนะครับทุกคน
บวกกันแล้วนะเอาแบบแพงๆนะ ไม่เกินแปดร้อย
อืม
แต่พออยู่สิงคโปร์เป็นพันแปด
พันแปด
แปด
อ่าให้เรื่องหนึ่งข้าวอ่ะ เรียงเม็ด ไม่ได้เหมาะกับกินพวกนี้นะเหมาะกับกินข้าวเหนียวเอ้ยกินกิน
ใช่
อืม
กินหมูอะหมูปิ้งเอยอะไรแบบ เอออันเนี้ยอร่อยข้าวข้าวดีข้าวดีมาก
นะ สำหรับวิธีมาร้าน Songfa นะครับก็ถ้าเห็นน้ำตกอ่ะ
ประมาณสองสองชั้นเป็น basement แล้วเป็น
เออ
basement ที่เนี่ยเป็น basement แล้ว
ใช่ลงมาประมาณสองชั้นนะครับ มันจะมีเป็นโซน food อ่ะ food court เหมือนพวก canteen อะไรอย่างเงี้ย
เป็นอยู่ใน food court เลย
ใช่ มันอยู่ใน food court แต่ว่า
คือเอาง่ายๆแต่คนเมืองไทยอะดูไม่ยากหรอกสิงคโปร์อะเพราะว่าอะไรบ้างเพราะลักษณะ
ใช่
เขาก็คล้ายๆเมืองไทย
ใช่
ร้าน Songfa หาไม่ยากเลย
ใครลงเครื่องมาหิวๆก็แนะนำนะครับ Songfa อยู่ใน
นี่ว่าห้างที่เมืองไทยอะยังหาร้านอาหารยากกว่าที่สิงคโปร์อีกอะ
airport เลยสะดวกมาก เมืองไทยอ่ะ
เมืองไทยก็ ร้านอาหารหายากกว่าที่นี่
ใช่ ที่นี่
ที่นี่ดูดูไม่ค่อย ไม่ค่อยซับซ้อนนะ
อืมใช่
ก็เดินเจอกันง่ายอ่ะ ไม่ค่อยพลุกพล่านด้วยใช่
ใช่ เพราะใครมาลงเครื่องที่ terminal อ่าที่ชางงีนะครับ ก็ลงมากินที่ Jewel เนาะลงมาชั้นล่างอ่ะมันจะเป็นพวกโซน
ใช่
อาหารมีหลากหลายเลยมีทั้งของหวานมีขนมของฝากก็มีพวกของซุปเปอร์มาร์เก็ตมี
เอาจริงๆเมื่อกี้เดินลงมายังนึกว่าอยู่ไอคอนสยามเลย
เออใช่เหมือนไอคอนเหมือนไอคอนมากที่นี่
เออจริงๆ
เดี๋ยวเราพาไปเดินเล่นกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะเช็คแล้วนะครับ นี้พี่บอลก็โดนตกเรียบร้อยแล้วนะครับ กับร้านของหวานร้านนี้ ไม่ค่อยเห็นใครรีวิวเลยร้านเนี้ย
I want to get M size
อืมลองดู
M นี่คือ M นะ
อันนี้คือไซส์ M นะครับ
Was that M and M right? Yeah, M and M.
อือหือ
Get one. What is that? Blueberry or raspberry?
Which one?
Yeah.
Uh, this is berry sauce.
Blueberry
All blueberry sauce. I get one.
Blueberry sauce
Okay. What? Uh, are you adding any more else? That's it, ah.
That's it. That's it.
Okay. Go.
ว้าว
How much? How much?
Uh, six fifty.
Okay.
อืม
This has a nice flavor.
อืม
เยอะมาก
เป็น
เป็นเป็นไอเป็นไอศครีมโยเกิร์ตอืม
อ๋อเป็นเป็นไอศครีมโยเกิร์ตนะครับ
เป็น soft แล้วก็
ชื่อ
ราราดเนี่ยด้วยบลูเบอรี่ซอสแล้วก็ เอ็มแอนด์
อืม
เอ็ม on top
อืม จุกจุก
ให้ทายเท่าไหร่
ให้ทายเท่าไหร่ เท่าไหร่เฉลยเลย
หกจุดห้าเหรียญ
อ๋อ ไม่แพงเลยทุกคนหกจุดห้าเหรียญเอง
คูณยี่สิบห้า
น่ากินมาก
<laughs>
อืม หน่อย
เป็นไงบ้าง
อร่อยนะ อืม
ใช้ได้ไหม
ปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบกินโยเกิร์ตนะ แต่ว่าอันเนี้ยคืออร่อยมาก แนะนำให้มาลอง
อืม ต้องลองกันนะทุกคน
ครับ ด้านล่างของ Rain Vortex ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ มาถ่ายรูปกันได้นะ สวยแปลกตาดีมากๆเลย อันนี้ด้านบนก็คือสวยงามมากเมื่อเจอกับแสงอาทิตย์นะครับ โอ้โห อย่างสวย และกลิ่นของที่เนี่ยบอกว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบออกสะอาดสะอาด กลิ่นหอมๆ แบบออกธรรมชาติบอกไม่ถูก คือมันหอมมากเลยอะทุกคนกลิ่นตรงเนี้ย ใครมาก็มาลองดมกลิ่นตรงนี้ดูนะ สดชื่นมาก ดมแล้วเฟรชมากนะครับ สวยงามจริงๆ
สวัสดีจ้า
เมื่อกี้นะครับก็ถึงโรงแรมแล้วเนาะ แล้วเขาว่าไง
ก็เขาบอกว่าให้รออีกหนึ่งชั่วโมงในการเคลมถ้ารออีกหนึ่งชั่วโมงก็เลยมารอที่ตรงข้ามของโรงแรม
ร้านโทสบ็อกนะครับ ก็เลยได้ไอ้นี่มาไมโลเนาะ
อืม
ไมโลกับ
ซึ่งแดกไม่ได้เลย
โกปี ก็รสชาติก็ที่ไทยอร่อยกว่าเนาะ
ที่สุดในโลก
ที่ไทยอร่อยกว่าฮะ ใช่
ที่สุดในโลก
ค่าเสียหายประมาณสองแก้วนี้ประมาณ เอ่อ หกดอล หกดอลลาร์สิงคโปร์ ใช
ร้อยกว่าบาทสองแก้ว
่
ไอ้เหี้ยสู้
<laughs>
สู้จะน้อยแถวสำเร็จไม่ได้เลยอะ
โอ้ อันนี้ก็เป็นห้องพักของเรานะครับ สามคน ตกคืนละห้าพันเนาะ คืนละประมาณห้าพันบาท เพราะว่าเป็นห้องแบบสามคน หารกันก็ไม่เท่าไหร่ ก็โอเคอยู่ เพราะว่ามันเป็นเทศกาลโรงแรมอื่นมันก็เต็มหมดแล้ว มีอันนี้แบบว่างนะครับ พาไปดูวิวดีกว่า นี่ วิวมองไปก็จะเห็นไอเนี่ย stadium อ่ะ สิงคโปร์ stadium อ่ะ เห็นกันไหม เนี่ย เออ โดมๆนะครับ เป็นสนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ ใช่แล้ว อันนี้สร้างอะไรไม่รู้ นี่ เราเตรียมพร้อมที่จะออกไปเคาน์ดาวน์กันนะครับ
เจอกันเลย เจอเลย
เจอเลย คนเมื่อเช้าหายไปไหนแล้วอ่ะ
เจอเลย
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะออกไปเที่ยวที่ Sultan Mosque นะครับ แล้วก็ไปเดินฮาจิเลนเนาะ เสร็จแล้วก็ว่าจะไป Orchard ต่อ แล้วก็จะไปเคาน์ดาวน์แถวเมอร์ไลออนนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตาม plan นี้หรือเปล่านะ แต่เขาเข้าวางไว้ประมาณนี้ นี่ โรงแรมของเรานะครับ V Hotel Lavender นะครับ เดินทางไปเที่ยวง่ายมากเลยขึ้น เอ็ม อาร์ ที เนาะ มันติด เอ็มอาร์
ไม่
ที Lavender เลยอะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปฮาจิเลนกันนะครับ แล้วก็ไป
ถูก
Sultan Mosque นะครับ อันนี้ก็เป็นการขึ้นรถเมล์ครั้งแรกของเรานะครับ ที่สิงคโปร์นะ
ครั้งแรกของ
นี่ขึ้นสายนี้ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินฮาจิเลนกันนะ ขึ้นรถเมล์ครั้งแรกของสิงคโปร์เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวแต่สิงคโปร์เลย อยู่กรุงเทพ
เป็นไง
<laughs> ก็ด
<laughs>
ี
ก็ง่ายดีเนาะ
ชอบ
แล้วมันมันถูกด้วยนะ เที่ยวหนึ่งไม่กี่ตังเองอะไม่ถึงดอลมั้งต่อเที่ยว
อืม
ถูกถูก เดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่า feel เหมือนอยู่ไหน อยู่พาหุรัดเนอะ feel เหมือนอยู่พาหุรัดนะครับ ตรงนี้ เฮ้ยแต่สีสันเขาแบบสดใสดีเนาะ นี่ เดินไปเรื่อยๆอ่าเราเจอแล้ว Sultan Mosque นี่นะครับทุกคน เราก็ถึงจุดหมาย แต่ที่เขาถ่ายรูปกันเหมือนจะต้องเดินไปอีกอะ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปหาที่ถ่ายรูปแป๊บ โอ้สวยมากเลยทุกคน ตอนนี้เราก็ถึง Sultan Mosque แล้วนะครับทุกคน ดูบรรยากาศเหมือนอยู่อาหรับเนาะ มันอยู่ดูไบปะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง
มันอยู่ขององอ่างอ่ะ
มันอยู่คลององอ่าง ดูข้างหลัง เห็นไหม นี่ นี่ หุยสวยอะ บรรยากาศดีมากเลยเนาะร้านแถวเนี้ย เดี๋ยวนะ เปลี่ยนท่า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ในย่าน ย่านของอาหรับสตรีทนั่นเอง ประมาณนี้ สวยมากเลยอ่ะ ตอนเย็นก็สวยเนาะ อันนี้ตึกรังผึ้งนะครับ ที่คนชอบมาถ่ายรูปกัน ซุ้มประตูอยู่ไหนนะ เป็นไงบ้างย่านนี้ชอบไหม
อยู่
ชอบอยู่เท่ากับ <laughs> เรากำลังเดินเล่นหาแลนด์มาร์กนะครับ จุดที่คนเขามาถ่ายรูปกัน คิดว่าน่าจะอยู่แถวนี้แหละ ไม่น่าพลาด เดี๋ยวลองเดินดู ทุกคนเราเจอซุ้มประตูในตำนานแล้วนะ ที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปกันนะครับ เห็นไหม คนต่อแถวกันเต็มเลย นี่
มัสยิดสุลต่านแห่งนี้นะครับ สามารถเข้าชมด้านในได้นะ แต่ว่าต้องแต่งตัวให้มิดชิดและเรียบร้อยนะครับ เปิดให้เข้าชมเวลา สิบโมงถึงเที่ยงนะครับ แล้วก็บ่ายสองโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับ ถ้าเกิดเป็นวันศุกร์ก็จะเป็นบ่ายสองโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นนะครับ แต่ถ้าด้านนอกเนี่ยสามารถถ่ายได้ตลอดเวลาเลย
เอาละครับ
อ้วนมากเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งง่วงดิ
บอกอ้วนมาก
เอาอ้วน <laughs> ตอนนี้เรากำลัง
สุภาพสิ
จะมูฟไปที่ออชาร์ดนะครับ ไปหาอะไรกิน แล้วก็ไปดูไฟคริสต์มาสนะ แล้วก็ New Year นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นรถบัสมาเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ถึงออชาร์ดแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาอะไรกินกันนะครับ ตอนนี้อยู่ในห้างไอออนนะครับ โอ้โห คนเยอะมากวันนี้ เดี๋ยวว่าจะไปกินข้าวแล้วก็จะไปดูไฟข้างบนนะครับ ไฟวันอ่าวันคริสต์มาสกับ New Year รวมกันนะครับ วันนี้ ใช่ เดินเล่น
สำหรับร้านที่เราเลือกกินในวันนี้ก็คือร้าน Gums Roast นะครับ ก็จะขายพวกเป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีเกี๊ยวนะครับ ซึ่งเมนูที่เราสั่งวันนี้ก็เป็นข้าวหน้าเป็ดนะครับ แล้วก็ข้าวหน้าหมูแดงหมูกรอบนะครับ ทั้งหมดเนี้ยที่กินไปก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าดอลเลยทีเดียว ถือว่าราคาค่อนข้างสูงเนาะสำหรับอาหารที่เป็นอาหาร food court นะครับ
โอเค ทั้งหมดนี้ไม่รวมน้ำเนาะ ยี่สิบหกจุดห้า ดอลนะครับ
อืมหกร้อยกว่าบาทหกร้อยหกสิบ
คิดเป็นเงินไทยคือหกร้อยกว่าบาทนะครับ แต่น่ากินเนาะ
อืม
มันอาจจะเพราะว่าอยู่ในไอออนด้วยมั้ง มันก็เลยราคาประมาณนี้
ก็ต้องยอมอ่ะ
ใช่ ยี่สิบหก ดอลได้ข้าวหน้าเป็ดเนาะ แล้วก็ข้าวหน้าหมูแดงหมูกรอบนะครับ แล้วก็เกี๊ยว เกี๊ยวน้ำหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังเดินงงกันอยู่นะครับ ว่าหน้าห้างอยู่ไหน เพราะห้างใหญ่มาก ตามหาไฟคริสต์มาสนะครับ โอ้ เจอแล้วทุกคน เน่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 ว้าว ดูภาพบรรยากาศนะครับของถนน Orchard นะครับ ในช่วงคริสต์มาสนะครับ and New Year นะ วันนี้ก็เป็นคืนที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมพอดีนะครับ โห ไฟคือแบบสวยอลังการ สมคำล่ำลือจริงๆ อันนี้คือห้างตังนะครับ เป็นห้างแห่งแรกของสิงคโปร์บนถนน Orchard นะครับ เขายังคงเอกลักษณ์ไว้นะครับ ก็เป็นสไตล์แบบจีนๆนะครับ ข้างในก็มีของแบรนด์เนมหรูหรามากมายนะครับ นี่ ดูบรรยากาศนะครับ สวยมาก อันนี้คือห้างไอออนนะครับ ที่เราเข้าไปกินข้าวมาเมื่อกี้ อลังการมากทุกคนสวยมาก สมคำล่ำลือว่า Orchard เขาจัดไฟสวยนะ เออ ดูสิ
ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกสักหน่อยว่าเรามาถึง Orchard เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจัดไฟสวยมากเลยนะปีนี้ อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสของ Christian Dior นะครับ ถนนทั้งเส้นนะครับ ถูกตกแต่งไปด้วยไฟคริสต์มาสนะครับ แล้วก็ไฟ New Year นะครับ สวยงามมากทุกคน
ก็ถือว่าเป็นถนนหนึ่งในสิงคโปร์ที่มีชื่อเสียงแล้วก็ค่อนข้างที่โอเคเลยในในคริสต์มาสกับปีใหม่นี้
ใช่
อืมจัดดีมาก
ก็ถือว่าไฟสวยอะไรสวยเนาะ
ไฟสวย feel feel อยู่เหมือนตอนเนี้ยอยู่ฝั่งนั้นราชดำริฝั่งนี้เซ็นเวิลด์
ใช
อ่าฝั่งนี้ประมาณ
่ ทุกคนตอนนี้เรากำลังไปหาแท็กซี่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเริ่มเมื่อยขากันแล้ว เดินกันแทบจะไม่ไหว ก็เดี๋ยวจะไปที่ Marina Bay Sands นะครับ เพราะว่าเอ่อระหว่างรอเขาดาวน์ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ก็เลยว่าจะไปนั่งหาอะไรกินกรุบกริบขนมขนมอะไรอย่างงี้ รอเวลาใกล้ๆเขาดาวน์แล้วค่อยออกมา ประมาณนั้นที่วางแผนเอาไว้นะครับตอนนี้เราก็ถึง Marina Bay แล้วนะครับ แต่ว่าคนแบบเหมือนคนมารอดูเขาดาวน์กันอ่ะ คือเยอะมากทุกคนมาแบบอลังการ อลังการดาวล้านดวงมาก สุดยอดเลยอ่ะ
เลี้ยวขวา
สวยมาก
ค่อยๆหมุน
เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันก่อนนะครับ
อุ้ยสวยเนาะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปหาจุดเขาน์ดาวน์นะครับ อันนี้คือในห้าง เอ่อ Marina Bay นะครับ
ทุกคนก็กำลังจะออกไปชมวิวเขาดาวด้านนอกห้าง The Shoppes at Marina Bay Sands นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณหน้าห้าง The Shoppes นะครับ แล้วก็ เดินออกไปไหนไม่ได้เลย เพราะว่าคนเยอะมากก็เลยต้อง stuck กันอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนแรกว่าจะไป Merlion ฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ก็ไปไม่ได้แล้วนะครับ ก็เลยต้องอยู่บริเวณนี้แล้วก็หาที่ดูไฟดูพลุแทนนะครับ
Waiting for one hour for Happy New Year at in Singapore.
ใช่ อีกหนึ่งชั่วโมงเขาดาวครับ
Yes.
แต่ตอนนี้ก็คือมีแบบโชว์พลุเรื่อยๆเลย
Yes, it's not the five.
ไม่ไหวแล้ว หลังจากเขาดาวเสร็จคือคนเยอะมาก
ยี่สิบสี่ชั่วโมงแทบไม่ได้นอนอ่ะ
ต้องถึงขั้นต้องเรียกแบบเอาผ่านมารับเลยอ่ะ
สามสิบดอลก็สามสิบดอลเลย
อืม ยอมใจยอมใจ
สามสิบกว่าดอลด้วย ไม่ไหว
โอเค
เลยสามสิบกว่าดอลไม่ไหว
เดี๋ยวกลับที่พักก่อนนะครับทุกคน
จะช็อก
อี พี นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ รอชม อี พี ต่อไปได้เลย เร็วๆนี้